เติมเต็ม อะไรคือเติมเต็ม
ต้องลองโบพี่เรามาเติมเต็มกันแล้วกันดีกว่า
พี่อยากเติมเต็มนนมาก
ได้มีเวลาแป๊บเดียวนะ
ไม่รู้จะว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมก็มีคนว่ากระสุนวงจักรไว้พี่เชื่อผม
ไม่ใช่กระสุนวงจักรอะบอกเลยเก้ามมสิคำตอบ อุปากซาสึเกะอุปาก ชี้
พี่ฟาร์มอุปาก
อุปาก
อุปาก
อุปากอุปาก
วันวัน
ผู้ชายติดแมวอ่ะผมเพิ่ง
วันวันนี้แต่สีดีเดินโยกขวาทีซ้ายที
ผมเลี้ยง
อุปาก
ผมยังไม่ติดควย
อย่างชอบเลยว่ะ
มาดูความน่ารักของพี่เต้กันนะฮะ
นี่ไม่ต้องเป็นตัวเองขนาดนั้นก็ได้
เต้แม่งโคตรอุปาก
พี่วันนี้คนผู้เห็นคนดูคนดูผมอย่างเยอะเลย
เต้กำลังจะอวดพี่เหรออุปาก
คนดูพี่ชอบแบบเต้ตอนล่างไอเกสซีฟ
อุปาก
อย่างชอบ
พี่เต้แบดบอยจังเลย
เป็นไรแบทแมนเหรอ
ปากพี่
เฮ้ย
พี่ฟาร์มเขาบอกว่าตึกสูงๆนั่นบ้านพี่เอง
เข้าใจ
ใช่ผมก็เลยเข้าไปแล้วพาผมเล่นเกมรถไฟด้วยล่ะ
ใช่
ใช่
คนยิงอยู่ด้านหน้าคนหนึ่งอยู่ด้านหลังแล้วเราก็ฉึกจากฉึกจากพูดพูดกันทุกคืน
จริง ตอนนั้นคุยกับน้องนะนะอายุสิบเก้าเหรอ คุยได้ พอน้องเขายี่สิบก็เลิกเลย ดูดิ
ฮะ
จริง ถึงว่าทำไมโสดจริงว่ะ
อุปาก
ต่อจากเมื่อวานที่ฟาร์มเมื่อวานผมก็ค้างอยู่นะประเด็นเนี่ย
อะไรเหรอ
ประเด็นโสดจริงฟาร์ม
อุปาก
Ain't gonna need to prove it, yeah. Everybody just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna need someone to tell you you should judge, but you're gonna break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong. I won't give it up to fight in my life. 'Cause my life is living for love.
อุปากโนบิตะ
ต่อยเบ้าต่อยเบ้าโดเรมอนต่อยเบ้า
เดี๋ยวก็ไม่ให้ของวิเศษซะเลย
งั้นฉันจะไปล้วงที่กระเป๋านายเองกันโดเรมอน พวกเอาไปตรงกลางของนายแล้วก็บีบ
โนบิตะล้วงลึกเกินไปแล้วนะ
เออโดเรมอนเออฉันจับมันโดนอะไรก็ไม่รู้
โนบิตะนั่นมันไม่ใช่ของวิเศษหรอกนะ
เฮ้ย
คืออะไรเหรอโดเรมอนฉันอยากรู้จังเลย
นายลองดึงมันขึ้นมาช้าๆสิโนบิตะ
โนบิตะหุบปากเอาปะชิวะกิงให้มันว่าถามว่าอย่าให้ เชี่ยอาร์ตี้ไส้กรอกว่ะ
ผมอยากกินไส้กรอกว่ะ
ไส้กรอกในกระเป๋าวิเศษโดเรมอนกันเถอะ
กี้ไม่ใช่ไส้กรอกเหรอโดเรมอน
มันคือไส้กรอกของฉันยังไงล่ะโนบิตะ
To fight in my life, standing off and groove on time. Tokyo breeze and going to relax your feelings when times get too rough.
มือขวาลากเมาส์มือซ้ายลากหัวคม
มือซ้ายสันฟานจับมือจับมือ
มาจับกันดีกว่าพี่
ต้องมีน้ำสีม่วง
อะไร เลยวะ ฝืนอ่ะ
ทำไมมุกฝืนยังไง
ฝืนอ่ะ
ฝืนยังไง
โน
ไม่ใช่โน
นี่เราเลยว่า
โดเรมอนเปลี่ยนไปแต่แต่ว่า
คืออะไร
นั่นแมวใช่ไหม
นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แมวผมคิดว่าปาร์ตี้คนนั่งล้อมแมว
เลเคียม
spoil
อะไรไม่ได้ spoil อะไรเลย หุบปาก
spoil
หุบปาก
เรื่อง spoil
ไอ้เหี้ย
แล้วพอน้องโกรธก็มาหาว่าน้องออกนี่อะไรเนี่ย
แต่
น่ารัก
ไม่ตาย
ทุกคนเป็นคนดี
ปาก
ขอให้ลงโคตรเจ็บ
เอามือล้วงสิโดนตา
เฮ้ย
ไม่ตายเรียบร้อยไปแล้ว
ตายเรียบร้อยไปแล้ว
น่ากลัว
โมเสแบบชิงชองฮานที่
เออว่ะ ปิกาจู
พี่จะไปชิดโดมไหนพี่กูว่า
สลามอีกแล้ว
เยี่ยมเลยนี่
เสียงอะไรวะ
เท่เลยเต้
เชี่ยโคตรดัง
คือผมเห็นนะผมนึกถึงไอ้นี่เลยศาสนา
เขาจะมันคุ้นๆว่าเหมือนว่า
โนบิตะ
ยังไม่ตาย
ชื่อฝืนพี่ครับผม
จะมีใครรู้จัก
ปากซาสึเกะ
เฮ้ยบุคคลสวย
easy ไม่ก็จะคุยกันได้ไม่ได้ว่าอะไร
นี่คือเลียนแบบใช่ไหมพี่
ผมโคตรเป๊ะ
โคตรเป๊ะ หุบปากหุบปาก หุบปาก
เออเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อน
ไม่เคยได้วาดเลย
โอเคจบละ
ปิกาจู
ปิกาจู
ปิกาจูแน่
มาถึงผมว่ามันเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้
ๆปิกาจู
ตัวนี้มาก่อนเลย
โดเรมอนเกร็งไง
เรียบร้อยครับ
สาบานเลยผมไม่ได้
แปลกตั้งแต่รูปแรกผมบอกเลยผมไม่รู้จะทำยังไง
ว้าย ว้าย
speedrun คือปกติแต่เร็วโคตรเลยใช่ไหมพี่
ใช่ปกติคืออะไร
ปกติคือไม่รู้แต่พี่ฟ้าไม่ปกติ โคตรฮา
ลุงตู่ลุงตู่อะไรดีอ่ะ ก็เมื่อไหร่จะออกอะครับ แม่งมีแต่หุบปาก
เราปาก
ไซเลน
ผมว่าผมอยากออก บี เค บี แล้วว่ะ ไอ้พี่จะหูปากหูปากไปหมดเลยวะ
อะไรคือเก้ามากกว่าแปดวะ
ถ้าอยากรู้หรือเปล่ายกเลิกหนึ่งถึงสองเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ถึงเวลาแล้วทุกคน
ปกติคือสิ่งที่ตรงข้ามของพี่ฟาร์ม โคตรมั่วเหี้ยอะไรไม่รู้อุบาก ไม่ไปไปสักหน่อยเบน อุบาก
อันนี้ผมจะเขียนว่าพี่เต้หมดความอดทนผมเขียนไม่ทัน
หมดเอา
ปาก
ไม่ได้เกี่ยว
แค่มาได้ไง
ไม่มีใครว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันเลย
โดนเลยย้อน
ไม่ของเสีย
ใช่เลย
บอกบอกให้หุบปากไงล่ะหุบไปฟังกด
ฟังกดแล้วนะผมก็แบบเชี่ยไอ้ติดธีมเดิมเลยกัน
เรายังเป็น พี่น้องกันอยู่ไหม
เจ็บ
จริง
กูขำจริง
หุบปากตอนนี้ยังอีบอกเลยไม่ใช่ชื่ออื่นแล้ว
อยู่ต่ออีกที
เด็กภาษีชั่วนิรันดร์ เห็นใส่แว่นก็ลากหัว
ลากหัวคม
ทำไมต้องลากหัว เซนเซอร์เซนเซอร์
นี่ตะกาย save ให้ จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำลายนี่หว่าสัตว์
น้ำลายแน่
ไอ้มากเลยพี่ใช่ เวลาเห็นกันก็ไม่คุ้ม
โดเรมอนปากไอ้
โอ้ย
ไฮไลท์
โคตรยี่ นี่ ดูดิ นี่ดูดิ ดูดิเต้ ทำได้
ก็ยังเอาอายะอยู่ดี
กูไม่รู้กูนอนดีกว่า
ตอนพี่ผมร้องไห้แล้ว
ไอ้เหี้ยยังไงอ่ะนี่ไม่โคตรเหี้ย
To tell you you should charge, but you're gonna break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong. I won't give it up the fight in my life. 'Cause my life is living.